สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ที่ผมมายืนอยู่นี้ก็คือ ถนนคนเดินครับของจังหวัดชัยภูมิ เขาบอกว่าถนนคนเดินชัยภูมิคนเดินเยอะมาก แต่ตอนนี้เขาชนกันกับงานเจ้าพ่อพญาแล ผมจะดูบรรยากาศครับว่าเป็นยังไงปลาเผาปกติเขาบอกว่าคนจะเดินเดินจนแน่น แต่พอดีเขามีงานเจ้าพ่อพญาแลก็ยังมี ก็ยังมีตลาดอยู่แต่คนก็เดินไม่เยอะเท่าที่ควร เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนเดินไปกับเดินกลับนะ บรรยากาศเป็นยังไงโซนฝั่งโน้นปกติจะเป็นเสื้อผ้าครับเขาไม่มี เนี่ยก็ทำเป็นถนนคน คนเดินโดยเฉพาะเลยของจังหวัดชัยภูมิ ครบ พอดีเขามีงานครับ ไทยไฮโซ อันนี้ไว้ให้ลูกค้านั่งรอ เก้าอี้ถ้าเป็นปกติ แต่ว่า อันนี้มันชนกับงาน เจ้าพ่อพญาแล ต้มเองที่บ้านเจ็ดสิบ คืออะไร ปูนิ่ม ชุดละเจ็ดสิบบาทครับ
เอากุญแจก่อน
เมนูหด แกงเห็ดรวมอ่อมเห็ดมันมีครบครับ อันนี้ปลาเผา อยากรู้ยังเขาขายตัวเท่าไหร่ พอดีชนกับงานกาชาดครับงานเจ้าพ่อพญาแล คนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าถ้าไม่มีงานคนเดินเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะค่ะ
เยอะเยอะมากไหม ผมเห็นเขามาถ่ายคลิปคนเดินเต็มเลย
มันก็แล้วแต่มื้ออะค่ะ
แล้วบอก
แม่นแต่ส่วนส่วน
มีทุกมีทุกมือบ่
แม่นแต่ส่วนมากก็หลายอยู่
ครับหลายหลายผมเห็นเขาถ่ายคลิปไปอยู่
เพราะมันเป็นตลาดเย็นเนาะมันก็มีเขาไปออกกำลังกายเขาก็มาซื้อของ
อืม
ของมันก็สะดวกมันก็เลยคนหลายอยู่ก็ตลาดอื่นอยู่
พอดีวันนี้เขาชนกับงานเจ้าพ่อพญาแลครับ เป็นงานกาชาดคนตรงนี้ก็เลยเงียบไปหน่อย
แต่ปีนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะปกติงานเฉพาะไม่ค่อยมีร้านค้านะ
บอก
มีดอมแยมเนี่ยปีปีนี้ร้านค้าเต็มเหมือนไม่มีงานเลย เพราะเขาอยู่เขาขายได้ไงเขาแบบไม่เป็นขาจรนะขาประจำไปในงานราคาที่แพงเนาะ
<laughs> อ๋อ ค่าค่าที่แพงไหม
อันนี้สามสิบค่ะ
อันนี้สามสิบในงาน
โอ้เราจะลอง
สองหมื่นถึงสี่หมื่นแล้วแต่
สี่สามสี่ห้าหมื่นแล้วแต่
ใช่ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย คนก็ไหลไปโน่น เคยมาบุญเดือนหกทีหนึ่งครับ ทีแรกผมก็งงว่าทำไมร้านขายของไม่ค่อยมี
โอเค
เพราะบุญเดือนหกนี้เขาเป็นงานแบบลงทานไปในตัว
ต้องพูดว่าได้มาหลายด้วยค่ะ
ครับเอาก็คงจะพอแค่นี้ครับเนาะ ปกติคนเขามาเที่ยวเยอะอยู่ พอดีมันมีงานชน กันกับงานเจ้าพ่อพญาแล